สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านครับผมโอบ้านสวนพระเครื่อง เพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอ อี พี นี้อยู่นะครับถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยโอบ้านสวนกดไลค์ กดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆหรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่เกียรติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็คือเหรียญของพระเทพวิสุทธาจารย์หรือหลวงปู่ดีเนาะนะครับผมเป็นพระผู้หลักผู้ใหญ่นะครับผมที่เป็นที่เคารพนับถือกันมากนะครับผมในจังหวัดอุดรธานีนะครับผมในปัจจุบันนี้หลวงปู่มรณภาพไปแล้วนะครับผมตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย สิบสามนะครับผมเหรียญที่นำมาให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมกันอยู่ในขณะนี้ฮะเป็นเหรียญรุ่นที่สองนะครับผมที่สร้างขึ้นในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้า เหรียญรุ่นสองเนี่ยมีอยู่ด้วยกันสองพิมพ์นะครับผมก็คือพิมพ์ครึ่งองค์นะครับผมที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมจะมีเนื้อทองแดงผิวไฟเนื้อทองแดงรมดำนะครับผมแล้วก็เนื้อ อันบาก้าชุบนิกเกิลนะครับผม แล้วก็อีกพิมพ์หนึ่งก็จะเป็นพิมพ์เต็มองค์นะครับผมเป็นหนึ่งในสามรุ่นนะครับผมก็จะมีรุ่นหนึ่งรุ่นสองรุ่นสามนะครับผมที่ทันหลวงปู่ดีเนาะปลุกเสกนะครับผม จริงๆแล้วหลวงปู่ดีเนาะนี่ท่านไม่ได้ชื่อดีเนาะนะครับผม ชื่อเดิมของท่านก็คือ ชื่อบุปลัดกองนะครับผมสกุลปลัดกองนะครับผมแต่เนื่องจากหลวงปู่เป็นพระที่มีปิยวาจานะครับผมแล้วก็ มีวลีที่ท่านจะพูดติดปากอยู่เสมอนะครับผมว่าดีเนาะนะครับผมไม่ว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะครับผมหลวงปู่ก็จะบอกว่า ดีเนาะคือท่านจะมีความคิดเป็นบวกนะครับผมมี เมตตาธรรมสูงนะครับผม ประชาชนโดยทั่วไปก็เลยถือเอาคำพูดที่ท่านพูดอย่างติดปากนะครับผมเป็นชื่อเรียกขานของหลวงปู่นะครับผม รายละเอียดใน เหรียญรุ่นนี้พิมพ์นี้จะเป็นยังไงนะครับเพื่อนๆพี่ๆรับชมไปพร้อมกับผมโอบ้านสวนเลยครับ อย่างที่กราบเรียนไปแล้วในตอนต้นนะครับผมว่าจะมีอยู่สองพิมพ์ด้วยกันนะครับผมพิมพ์ที่นำมาให้เพื่อนๆพี่ๆชมนี่เป็นพิมพ์ครึ่งองค์นะครับผม นี่ฮะก็จะเป็นลักษณะเป็นเหรียญใบสาเกนะครับผมบางคนก็บอกว่าเป็นเหรียญ รูปเสมาคว่ำนะครับผมก็ สุดแท้แต่จะเรียกนะครับผมนี่ฮะทรงก็จะประมาณนี้ฮะเป็นคล้ายๆกับอาร์มติดเสื้อนะครับผมถ้าเป็นทรงใบเสมาเนี่ยฮะใบเสมาคว่ำนะครับเห็นไหมฮะพอพลิกเหรียญนะจะคล้ายๆกับ ใบเสมานะครับ เหรียญสร้างในปีพศ สองพันห้าร้อยห้า นะครับผมเนี่ยฮะก็จะเป็นสาธิสลักษณ์ของหลวงปู่ดีเนาะในลักษณะหน้าตรงครึ่งองค์นะครับผมสำหรับเหรียญพิมพ์ครึ่งองค์นี้นะครับผมนี่ฮะ ตัวหนังสือจะเขียนพระเทพวิสุทธาจารย์หลวงปู่ดีเนาะนะครับ เหรียญเป็นเหรียญขนาดเล็กกระทัดรัดนะครับผมมีหูห่วงในตัวนะครับผม นี่ฮะ สำหรับเหรียญที่สวยๆนะครับผมที่พื้นเหรียญก็จะมี เส้นเสี้ยนนะครับผมขึ้น อย่างชัดเจนนะครับผมเป็นเส้นสายฝนนะครับผม ทั้งโดยมากก็จะเป็นไปในแนวดิ่งนะครับผม ส่วนด้านข้างตรงนี้ก็จะมีเส้นที่เป็นแนวขวางบ้างนะครับผม นี่ฮะตัวอักษร ในการแกะนี่ก็ตั้งนูนเด่นนะครับผมจะมีเส้นเสี้ยนอย่างเช่น พระเทพนะครับผมจะเห็นตัวทอทหารนะครับผมจะมีขีดติ่ง ลงมาแล้วก็ตรงพอพานด้วยนะครับผม นี่ก็ชี้ไปอย่างนั้นเองนะครับผมจริงๆแล้วเหรียญรุ่นนี้ไม่แน่ใจนะครับผมว่ามีของเก๊แล้วหรือยังนะครับผมแต่เท่าที่ เห็นกันตามท้องสนามตามท้องตลาดโดยทั่วไปนะครับผมก็ยังไม่ปรากฏเหรียญปลอมนะครับผมแต่ว่าต่อไปไม่แน่นะครับผมเพราะว่าเหรียญรุ่นแรกนี่ มูลค่าในการ สะสมนี่ก็เพิ่มขึ้น โดยลำดับนะครับผมก็มีราคาแพงขึ้น เรื่อยๆนะครับผมแต่ที่สำคัญนะครับผมเหรียญของหลวงปู่นี่ค่อนข้างที่จะหายากนะครับ นะฮะดูเส้นเสี้ยนใต้พื้นตัวอักษรนะครับผมในแนวดิ่งนะครับผมเหรียญสวยๆนี่ปรากฏให้เห็นแบบ ชัดเจนมากนะครับผมเหรียญรุ่นเก่าๆนี่เป็นเหรียญที่ มีเสน่ห์นะครับผมแม้แต่นักเก็บสะสมรุ่นใหม่ๆนะครับผมพอมาเห็น เหรียญรุ่นเก่าๆพอได้ลงกล้องส่องขยายเนี่ยปรากฏว่าหลงเสน่ห์กันไปตามๆกันนะครับผมรวมถึงผมด้วยนะครับ มาพลิกดูด้านหลังกันบ้างนะครับด้านหลังนี้เป็นอักขระลายยันต์อย่างเดียวนะครับผมไม่ปรากฏเป็นอักษรภาษาไทยนะครับผมเนี่ยตัวอักขระลายยันต์นี่เขียน อิสวาสุนะครับผมตัวยะ มะ อะอุนะครับผมแล้วเป็นอุณาโลมนะโมนะครับผมแล้วก็พุทธใหญ่ ครอบไว้นะครับผม ตัวยะตัวอุนะครับ นะโมพุท ธานะครับผมแล้วก็มายะ อยู่ด้านบนนะครับผมยะอะมะนะครับ จิ อิ ทะอิมะนะครับผมอันนี้ผมจะบางตัวก็ไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่นะครับผมน่าจะเป็นอักษร ย่อของ บทสวดต่างๆนะครับผมที่ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้ถอดเอารหัสเป็นตัวย่อนะครับผมมาบรรจุไว้เป็นลายยันต์นะครับผมแล้วก็อธิษฐานจิตลงใน อักษรยันต์นะครับผมก็ทำให้เกิดเป็นฤทธานุภาพในทางพุทธคุณนะครับ ดูเหรียญ ขอบเหรียญนี้พลิกปลิ้นนะครับผม เหรียญนี้ ถือได้ว่าเป็นเหรียญสวยนะครับผมแต่ว่าก็ไม่ได้ถึงกับเป็นสวยที่สุดแบบคะแนนแบบ เป็นเหรียญผิวไฟอะไรอย่างนั้นนะครับผมนี่ก็ถือได้ว่ายังคมชัดดีอยู่นะครับผม เหรียญสภาพนี้ก็ประมาณสัก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับเป็นจุดอยู่ตรงนี้ฮะ ขอบเหรียญพลิกปลิ้นนะครับผม รูหูเหรียญ ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับผมเมื่อเปรียบเทียบกับเหรียญ ที่มีขนาดย่อมๆนะครับผมเห็นไหมก็ใหญ่ ใหญ่ กว่าลวดหรือห่วงที่ร้อยนี่อยู่พอสมควรนะครับผมเพราะว่าเห็นช่องมองทะลุ ได้อย่างชัดเจนนะครับ มาดูตัวตัดด้านข้างบ้างครับก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวตัดด้านข้างถือว่าเป็นเหรียญหลังปีพศสองพันห้าร้อยที่ ลึกอยู่พอสมควรนะครับผมเห็นไหมฮะ ราคาเช่าหายังพอเช่าเก็บนะครับผมอยู่ที่หลักร้อยถึงหลักพันต้นๆนะครับผม แล้วแต่สภาพความสวยงามนะครับผมคนในพื้นที่เองก็ นิยมกันในระดับหนึ่งนะครับผมเพราะเหรียญรุ่นสองนี่เหรียญรุ่นแรกหายากนะเหรียญรุ่นสองรุ่นสามที่ทันท่านนี้ก็คนรุ่นเก่าเขาก็ถือว่ามีพุทธคุณไม่แพ้กับ รุ่นแรกเลยนะครับผมไม่ใช่เฉพาะเรื่องของเมตตามหานิยมนะครับผมเรื่อง อยู่ยงคงกระพันเรื่องสายเหนียวในหลวงปู่ดีเนาะนี่ก็ถือได้ว่า อยู่ในอันดับต้นๆนะครับผม ต้องอย่าลืมว่าท่านเป็นพระอาจารย์ของหลวงปู่ทองวัดธาตุนนยางนะครับผม บุรพาจารย์สายเหนียวอีกท่านหนึ่งของ จังหวัดอุดรธานีนะครับ นี่ก็นำมาแนะนำนะครับผมเดี๋ยวได้ เหรียญใหม่ๆนะครับผมก็จะนำมารีวิวให้กับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมเพื่อเป็นการรำลึกคุณบุรพาจารย์รุ่นเก่าด้วยนะครับผม สำหรับใน คลิปนี้นะครับผมก็ต้องขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณมากๆครับ